สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้โมเมก็ได้เข้ามาในป่านะคะ เป็นสวนของพ่อที่รู้จักกันนะคะ สนิทกันก็เลยมาเล่นสวนเขาเจ้าเพิ่นก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบรอบสวนพ่อเพิ่นว่าเพิ่นปลูกอิหยัง แล้วก็การเป็นอยู่เพิ่นแบบใดจั่งใดเนาะ เป็นวิถีชีวิตง่ายง่ายหลังพ่อเลาเกษียณกับแม่เลาเกษียณนะคะ เพิ่นก็มาอยู่สวนนะคะ เดี๋ยวโมเมจะพาเข้าไปเบิ่งในสวนว่าพ่อเลาเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะ เราก็ได้ปลูกพืชพันธุ์ไม้เป็นสวนผสมเนาะพี่น้อง มีหลากหลายบ่ว่าจะเป็นต้นกล้วย หรือว่าเป็นต้น เอ่อ ป่าสักบ่นี่ แล้วก็มีผลไม้ก็สิเห็นอยู่แวบแวบ หม้องหนึ่งก็จะเห็นเป็น
ผลไม้
โอ้ย บัก บักเขือก็บ่แม่นผลไม้นะ เขาเอิ้นผลไม้ชนิดหนึ่งบ่ <laughs> บ่าวแอ้ก็เว้าไปเนาะ อันนี้บักเขือ
นี่แหล้วผลไม้ <laughs> สวนพ่อเนี่ย ผลไม้มันก็ขึ้นเนี่ย
ผลไม้เห็นเห็นแวบแวบอยู่ต้นหนึ่ง เป็นละมุด เห็นอยู่ละมุด
โอ้อันนี้พ่อเลย เอาละ
อันนี้พ่อเลากำลังถาง
เอ อ พ่อครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
พ่อเรากำลัง
เออ
เฮ็ดอิหยังค่ะพ่อ
ปัก ปักไอ้หมุดหมายต้นไม้
อืม
ปักหมุดหมายต้นไม้ เพราะว่าเวลาตัดหญ้ามันจึง
เวลาตัดหญ้าพวกกันบักสีบาทมันค่อยซุปตัดหญ้ามันค่อยมาตัดต้นไม้
อันนี้ต้นหยังค่ะพ่อ
ต้นสัก
อืมพ่อเราปลูกต้นสัก
อื ม
เบี้ยมันแพงบ่นี่พ่อ
เบี้ยสักเนี่ยมัน ต้นละสิบบาทเอง
อื
ต้นละสิบบาท
อืม
ม
แล้วแล้วแล้วแต่ไอ้ แล้วแต่น้อยใหญ่
จ้า
อืม ไม่ไม่ซักดีจังหนึ่งครับ ไม่ซักนี่สิบสิบปีสิบห้าปีก็ใส่ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าไม้ซักนี่วิดเปลือกเข้าไปเป็นแกนเลยเด้อไม้อันนี้
อืม
แม่น้อยก็ใส่ได้ บ่คือไม้แนวอื่น
แล้วก็ใช้สปริง
สปริงเกอร์รดน้ำ
รดเอา
สปริงเกอร์เนี่ยมันเป็นเจ้าของเดิมเขาปลูกกันนั่น
โอ้
เขาปลูกทุเรียนเราไม่ได้ผล
โอ
โอ้
พื้นที่นี้เคยป้ลูกทุเรียนมาก่อนแต่บ่ได้ผลพ่อเลาก็เลยมารื้อเฮ็ดเป็นป่าสักค่ะ
ไม่ได้ผล
อื
เป็นพวกอัน
ม
ปลายืนต้น
โอ้ส
ไม้นานาพันธุ์มีสักมี พยุง ประดู
โอ้ครับพ่อ
ต้นยางอยู่หุ่นต้นยางอยู่หุ่น้สักประดู
โอ
อืม
ชิงชัน ต้นชิงชัน
อือฮึ
ชิงชัน
เคยได้ยินแต่ชื่อ
ต้นชิงชันแล้วก็
นี่นี่คือต้นพะยุงแม่นบ่ครับพ่อนี่
อันนี้พยุงครับอันนี้พยุงครับ
โอ
อืมไม้พะยูงนี่บ่
้
อืมต้นพยุง
ไม้พะยุงนี่คือไม้ป่า
แต่เวลามันใหญ่ขึ้นมามัน ก็อันนี้เนาะ
อืม
เวลามันใหญ่แล้วมัน ต้นมันใหญ่คัก
เวลารุ่น
โอบบ่ได้เลย
<laughs> นี่เดี๋ยวขายกันต้นละแสนละล้านเด็กเลย
โอ้ยคฤหาสน์ เอาไว้คฤหาสน์
อื
เอาไว้เฮ็ดคฤหาสน์
ม
หรู <laughs> ต้นพะยูงหาก็เคยเห็นคือกันล่ะนี่
นี่เราต้น ต้นน้อยมัน ที่ สวนนั่นที่เพิ่นปลูกนี่ปอายุมาจากปีเพิ่นนั่นนั่นนั่นมันอยู่อยู่กับต้น
โอ้ครับครับ
อยู่กับต้นนั่นน่ะ
ต้องมีประมาณ สี่ห้าปีขึ้นพ่อ ห้าปีขึ้นละ
อืม
สี่ห้าปี
แต่ก็
มัน
ดีเนาะบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้รดน้ำมันปานใดบ่ค่อยได้บำรุงคักคือทุเรียนเนาะพ่อ
อืม
แม่น
อืม
ทุเรียนตายหมดเราเอามาเฮ็ดน่ะ
เออ
อืมบ่ได้ผลเนาะ
บ่ได้ผลเลย
แต่แต่ไม้พะยุงนี่ครับพ่อ ซ้ำซ้ำผมเห็นเนี่ยเขาปลูกเป็นสวนนี่
อืม
อ่าหลังจากนั้นแล้วเขาสิริงาตัวพ่อไปบ่ให้มันแตกงาให้มันเลี้ยวขึ้น มันมันจังเป็นแกนดี
แตนเอาแตง
ครับ ครับ
แตงกิ่งเหรอ
แต่งกิ่งครับ
อืม
คันเป็นทรงพุ่มนี่บ่อยากมีแกน
อืม
มีแกนก็แบ่งแกนคันออกไปเป็น แกนหนึ่งแล้วคันแบ่งออกงาแกนก็ออกไปนำสิเป็นแกนน้อย
อืม ส่วนมากก็จะเป็นป่าสักกับไม้พะยูงเนาะพ่อเนาะอยู่ในสวนนี่แม่นบ่
แม่นลูกหล่ะ
โอ
เป็นพวก้ ไม้ยืนต้น
อืม
สุดยอด
ประดู่พะยุง
นี่เนาะชีวิตหลังเกษียณของคุณพ่อ
นี่ครับนี่ครับ แม่นครับ
หลังชีวิตหลังเกษียณที่ลูกหล่ะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับพี่น้องครับ
มีความสุขในการได้มาอยู่ในสวนเนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่ต้องวุ่นวายกับไผ
โอ้โห
<laughs>
พ่อวางแผนปลูกไว้นี่ปลูกไว้ให้หลานเด้นี่
ปลูกไว้ให้หลานเบิ่งว่าติ
ปลูกไว้ให้หลานเด้บัดนี้ผู้ที่ได้ส่วนห่มส่วนเงาพ่อว่า
<laughs>
นี่ครับถูกต้องครับพี่น้องครับ หนึ่งครับปลูกต้นไม้นี่ บ่แม่นได้ได้ประโยชน์อย่างเดียวเด้ปลูกต้นไม้ได้ประโยชน์หลายอย่างเด้ ได้ห่มได้เงาพร้อม ได้ใช้ประโยชน์จากไม้พร้อม
เพราะว่า บ่ให้เกิดภาวะโลกร้อนแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับพ่อครับ
แม่เลยเฮ็ดหยังกับแม่
แม่เลา นั่งหยำในบักขาม
อืม
โอ้
โอ
ยแข็งว่ะ
้
<laughs>
อ๋อ
แสดงว่าแถวนี้ก็พะยุงเลยบ่พ่ออย่างเดียวเลยบ่ครับบัดนี้
สลับตัว
โอ้สลับ
ครับสลับสลับ
โอ้ระวังสักกับพะยุง
สักพยุงประดู
สักพะยุงประดู่ ชิงชันนี่พ่อบ่
ชิงชันมีอยู่สี่ต้นอยู่หั่น
อืม
ชิงชันเขาเอาไปเฮ็ดหยังพ่อ
ไม่ชิงชันไม่เนื้อแข็งหรอกล่ะเฮ็ดบ้านเฮ็ดอย่างนี้หรอก
เนื้อแข็ง
โอ้เพราะว่าหนูบ่เคย
เนื้อแข็ง
อืม
บ่เคยเห็นนะ
มันหลายออกออกคล้ายๆไม้พยุงอ่ะ
ครับ
โอ้ เป็นลาย
ผู้เบิ่งบ่ออกนี่แยกบ่ออกเลยครับว่าพะยุงกับ <laughs> กับชิงชันนี่บ่เก่งอีหลีนี่
อืม
คือกันคัก
ต้องต้องตีทั้งนี้ไปนะ นี่นะ เอาโยนไปใส่น้ำไอ้
โอ้แสดงว่า พื้นที่ตรงนี้สิเป็นสวนทุเรียนเก่า
สวนทุเรียนเก่าประเทศสภาพดินมันเป็นมันเป็นดิน เออเดี๋ยวดินตับอ่ะหินตับ
โอ
ดินตับมันเลย้ บ่งามมองลาไปเร็วเร็วเร็ว
เป็นหิน
นี่บ่พ่อที่ไปอั่น
แม่นอันนี้
หาหมอน่ะ
ไปตัวแรก
เอ้า
อืม
ตัวนี้หมด ห้าพันกับแปดสิบบาทบิ๊กบิ๊กมานี่บิ๊กมาเร็ว
อืม
เอ้าคือว่าอั่นเอ้าตอนนั้นคือว่าเอาออกมาตอนน้อยๆหนึ่ง
บิ๊กมานี่เร็ว มันก็มาอยู่นี่ได้หลายเดือนแล้วมันก็เลยไงที่ไหนน้องเมย์
อื ม
<laughs> เรียนนี้แล้ว
เดี๋ยว เอื้อนเอาเอื้อนหมาไว้แน่น่ะ
อันนี้กล้วยน้ำว้าด้วยเนาะ กล้วยน้ำว้าด้วยเนาะ
กล้วยน้ำว้าลูกหล่ะ
ก็ว่า
อืม
กล้วยน้ำว้า โอ้ต้นสักต้นนึงน่ะอัน เออหมาขวด โอ้ยน่ะ
<laughs> โอ้ยหมาเกิดเนาะ <laughs> คนปลูกไว้ดีมันไปควร
โอ้ย
ควรออกมาเล่น
มันไก่ตายแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสียมมาเอาเสียมกับน้ำมาฝังก่อน ยังบ่ละ
อืม บรรยากาศดีเนาะพ่อเนาะ สำพ่อบ่ค่อยอยากอยู่บ้านล่ะ <laughs> ก็เลยออกมาอยู่แต่ทงแต่สวน
เอาเอา
<laughs> อากาศก็ดีดีเพราะว่ามันมันอยู่ติดภูเวียงเนาะข้างหลัง ข้างหลังเป็นภูเวียง
มาก็ข้ามไปพูดได้ป่ะเนี่ย ข้ามไปสวนตรงข้ามกันไปซะแล้วหากินข้าวอยู่พุ่นแล้ว
อื ม โอ้กล้วย ลมแห้งหลายตองก็ซอยเบิดเนาะเนาะ
โอ้ล้ม ล้ม
ลมมอง
ล้มต้นผูเนี่ยแห้งกับบ้านในในบ้านเขาเด้
แม่นครับแม่นพ่อแม่น
มันมันบ่มีแนวอันปะทะไว้
บ่มีเปรี้ยวปะทะไว้ว่าครับ ใส่วืดก็ม่วนลงมานำภูนี่แหล้ว
คือสิหมุนพัดเอาว่าซั่นเนาะ
ซอยเบิดตอง
ข้างหลังนั่นเป็นสร้างบ่พ่อ
แม่นครับเนี่ยเนี่ยสระ
เป็นสระ
ด้านหลังครับ
ด้านหลังจะเป็น สระ เพราะว่าพ่อเราขุดไว้เลี้ยงปลาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ เราบอกว่าน้ำบ่ค่อยมีว่าซั่น
เป็นระบบสาลมบ่วะ <laughs> เป็นระบบสาลมตัวนี้เป็น
ปลาแล้วแต่สิอยู่สิไปว่าซั่นว่า <laughs>
โอ้แต่สานี่โอเคเด้นี่ สานี่มีจอกมีแหนอยู่นี่เป็นตา
อืม
มีกุ้งมี ซิวอยู่ เนาะ
ใครใครอยู่ดอกสาเนี่ย
ครับพ่อ
อันสานั่น
สระนั้นมันแปลนเนาะ
เพิ่น เพิ่นลอกเพิ่นลอกได้สองปีแล้วสาเนี่ยนะ
โอ้ครับผม
แต่นี่พวกมันได้ยินนั่น บ้านหลังนั้นว่าโอ้มีป่าคอใหญ่เด้อสันว่า
โอ้ครับ เอาพี่น้อง เลาะเบิ่ง น้องโมเมพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง
นี่แหละค่ะ บรรยากาศ
บรรยากาศ ภูหยังภูหน่วยนี่เฮานี่
บ้านบ้าน บ้านสวน
ภูนี่ภูภูภูหยังข้างหลังเฮานี่ภูเวียงบ่โอ
ภูนี่จะเป็นภูเวียงค่ะ เขาจะเอิ้น้ตีนภูเวียง เนี่ยอันนี้จะเป็นตีนภูเวียง
ครับ ครับพี่น้องข้างหลังนั่นคือ ตีนภูเวียงนะครับเนาะเฮาอยู่นี่ก็ตีนภูเวียงครับ
ถ้าไปทางหน้าทางหันไปอิหยังเกาะ อั่น อำเภอภูเวียงก็จะเป็น
อืม
หน้าทางหน้าของภูเวียงเนาะ อันนี้สิเป็นข้างหลัง
โอ
เขาก็เลยเอิ้นตีนภู
้ ภูเวียงภูเวียงว่ามีไดโนเสาร์นี่บ่
แม่นค่ะ
โอ
ภูเวียง้ที่มีไดโนเสาร์นั่นล่ะ
ครับ อืมอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวจะเบิ่งสระเบิ่งสระ โอ้ บ่ได้เอาเบ็ดมานำพี่น้องคันเอาเบ็ดมานำได้ได้
พู้นน่ะปลาลอยอ่องล่องอยู่
ได้เกียง ได้เกียงเบ็ดอยู่นี่ เป็นแต่มีปลาคอใหญ่คือว่าเด้นี่
ลองจักมื้อ
<laughs>
ลองจักมื้อ
เออเดี๋ยวเจ้ามือสิมาล้อ เดี๋ยวเจ้ามือพาพี่น้องมากินข้าวปลา เนาะน้องบ่มี
ค่ะ
เจ้ามือเดี๋ยวพาพี่น้องมากินข้าวปลาเฮาไป
อืม
สวนเถอะพอ
นี่แหล้ว
กินปลา
เรา
อันนี้มาสอนกุ้งพร้อม
เกษียณแล้วเราก็หาแนวปลูกแนวเฮ็ดไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น นี่แหล้วเพิ่น
นี่ล่ะความสุขของ ของมนุษย์เนาะ
ความสุข
มีแค่นี้เดะ
แม่น
บ่แม่นว่าก็บ่ได้มีอิหยังหลาย แค่ เฮ็ดให้ทุกทุกมื้อมีความสุขเท่านั้นเอง คนเรามันเกิดบ่พอร้อยปีดอก <laughs> มันอยู่บ่พอร้อยปีดอก
แม่นแม่นแม่น นี่ครับสิ่งที่คุณพ่อเฮ็ดไว้พ่อเรามักปลูกครับพ่อเรามักปลูกมัก ต้นไม้นะครับ ปลูกเต็มเบิดครับพี่น้องที่อยู่นี่เจ็ดแปดไร่นี่คือคือปลูกปลูกต้นไม้ไว้ ให้ลูกให้หลานไว้เถอะเบิ่งว่าซั่นครับ ครับดีดีดี
มีฮอด อั่น สระกลางน้ำ
มีศาลากลางน้ำ
อันนี้ผักอีหุ่มบ่นี่
แม่นแท้
ฮอดผักอีหุ่ม
<laughs> ลักษณะนี้ต้องพักอีหุ่มแน่ๆโอ
เป็นยาระบายเดะพี่น้องเพิ่นว่า
้ แม่นแม่น
ยาระบายอ่อนอ่อนซั้น
กิน กินน้อยเป็นยาถ่าย
อืม
อืม
บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อืม สวยงามสวยงามเอาพาพี่น้องรอบมาอีกเนี่ยของโมเม่ ทางผีมีหยังแน่ทางนี้ ทางนี้มีหยังแน่ทางนี้ เอาพาพาพี่น้องย่างเบิ่งทางผีดู บ่ได้ทักทายพี่น้องโดนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลย โมเม่ก็เลยว่าโอ้ย เห็นแต่พี่น้องเบิ่งแต่คลิปเก่าๆหลายซั่นครับ แล้วไปพา พี่น้องเบิ่ง หม้องใหม่ๆแหน่เห็นว่าก็ได้เฮาซั่นเด้ไป ช่วงนี้บรรยากาศ ทางภาคอีสานทางบ้านเฮานะครับเนาะก็บ่มีหยังพี่น้องครับ ก็ ก็บรรยากาศก็มีแต่ความแห้งแล้งหั้นแหล้วเนาะบ่แม่นเนาะแม่นบ่
มันมันมันก็ตอนนี้มันหนาวอยู่เนาะแล้วมันก็บ่ได้แบบว่าสิมีฟ้าฝนเนาะ
อืม
มันก็เฮ็ดให้
อืม
เอ่อ สภาพ ดินก็แห้งมีแต่ใบไม้ล่ะช่วงนี้
ต้นไม้ต้นหญ้าก็
แห้งแล้ง
ก็แห้งแล้ง
พู้นแหล้วประมาณเดือนเมษาพฤษภา
อืม บ่มีผักหวานบ่เนาะนี่เนาะ
จั่ง ร่มรื่น
หึ ป่าผักหวานตีนภูนี่มีบ่
มีค่ะ มีมี
โอ้
มีป่าผักหวานเดะ เขาเจ้าจะขึ้น แล้วก็มีหน่อไม้ เขาเจ้าจะ
อืม
ชาวบ้านน่ะ เพิ่นพากันขึ้น ขึ้นทางนี้ล่ะ เพิ่นว่าขึ้น มันใกล้
ครับ ครับ
ใกล้ภูเพิ่นก็พากันขึ้นทางนี้ แล้วเพิ่นก็ไปเอาหน่อไม้
โอ
เอาจากภูนี้ล่ะ
้
แล้วก็เอามาขาย
อืม
บาง บางหม้อง อ่า บ้านหนองไผ่เนาะ เขาเอิ้นบ้านหนองไผ่ เพิ่นจะเฮ็ดข้าวหลามขายพี่น้องเพิ่นก็ไปตัดไม้อ้ยู่เทิงภูนี่ล่ะ
โอ โอ
เป็นไม้ไผ่
้
เอามาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ครับ
ก็ลากลงมา
บั้งข้าวหลามที่ขายหลายๆอยู่ข้างทางแถวชุมแพนี่บ่
แม่นค่ะแม่นแม่นนี่ล่ะได้มาจากภูนี่ล่ะ
โอ้ แสดงว่านี่คือเทิงภูนี่เป็นต้นกำเนิดของบั้งข้าวหลามแซ่บตัวนี้ไปเห็นเด้
แม่นแล้วก็จะมีไฮไลต์
ครับ
ป่าเห็ด
โอ
เว้ลาหน้า
ครับครับ
หน้าร้อนหรือว่าอ้าวอ้าวอะ
ครับ
คือแดดออกดีดีน่ะ เพิ่นจะพากันขึ้นไปเก็บเห็ดกัน
โอ้ บะ
เอามาขายตลาดภูไช
อยู่
<chuckles>
การที่เราอยู่ใกล้ภูใกล้เขานี่ก็ ก็ก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะน้องโมเมเนาะ
แม่นค่ะแม่น
แหล่งอาหาร เราก็อยู่นี่แหล่ง อ่าวัตถุดิบหลักในการประกอบ ดำรงชีพของเรานี่ไป เฮ็ดข้าวหลามเฮ็ดหยังนี่ก็ขึ้นเอาเทิงภูเพิ่นก็
มัน แม่น มันก็มี มัน มันก็มีซุอย่างซุแนวแหละอยู่
ประโยชน์หลายอย่างตั่วนี่
อยู่บ้านเราอะเนาะ
โอ
ก็บ่ค่อย้ได้ ได้ซื้อได้อิหยังกันดอก บาง บางหม้องเพิ่นก็ปลูกเห็นบ่บักถั่วเพิ่นก็ยัง
อืม โอ้ครับ
พู้น สวนบักถั่ว
นะครับฝั่งพู้นสิเป็นสวนบักถั่ว
เพิ่นก็ปลูกขายกัน
สวนถั่ว
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ตลาดเนาะ
อืม
เพิ่นก็เอาผลผลิตไปขายนำตลาดนี่แหล้ว ได้ปูได้ปลาเพิ่นก็ไป
ว้า มีสวิงไว้แต่ลงสอนกุ้งดีแท้นี่น้องนี่ แต่มีกุ้งแท้นี่
คืออยู่
เนาะ
ก็คืออยู่
โอ้
เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาลองเบิ่งสระนี้ <chuckles>
อืมลองแท้เรานี่ เดี๋ยว อ้ายสิไปหาแยงสิไปหาแยงเขียวด่างเขียว สิลงสอน เดี๋ยวมื้ออื่นน้องชายมา พาน้องชายลงสอนไป
น้องชายสิสอนนำบ่
เออต้องสอนนำอ้าย
น้องสิบอกอ้ายผมอยู่เทิงเทิงก่อนเด้อ
<laughs> เออ เออ
<chuckles>
บ้านเราก็ตำส้มขึ้นแล้วนี่โอ้ตำส้มใส่บักกอก สอนกุ้งบัดนี้ บ้าเข้ากันแล้วแหละพี่น้องครับ นี่คือ อ่า วิถีชีวิตเนาะครับเนาะของ พี่น้องชาวอีสานเราครับ หาอยากหากิน เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เอ้าน้องบ่มีครับก็ บ่มีหยังเนาะในเฮาก็เนาะ
เนาะมื้อนี้ก็พาพามาเยี่ยมสวนพ่อเนาะอยากให้รู้ว่าวิถีชีวิตชนบทเป็นจั่งใดแล้วก็วิถีชีวิตวัยเกษียณ
แม่น อืม
เขาเจ้าอยู่แบบใดการเป็นอยู่เพิ่นอยู่แบบใดเนาะก็เลยพาพามาชมสวนพ่อก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวโมเมจะพาไป ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเนาะเดี๋ยว ติดตาม อีกคลิปต่อไปนะคะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ